กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกท่านนะฮะ และคุณก็อยู่กับผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะ และสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับชมต่อจากนี้ก็คือการมาราธอนโหมด COV แบบ 15 ชั่วโมงครับผม และแต้มในขณะนี้ผมมีแค่ 1,312 เองเนื่องจาก <laughs> แพ้ยับแพ้เยินดูสกอร์นี่สิครับ แพ้ติดต่อกัน 2-3 รอบชนะคืนมาแค่ 1-2 รอบยกเว้นฉีชนะบ่อยหน่อย <laughs> มาดูกันครับว่าหลังจากที่เรามาราธอน 15 ชั่วโมงแล้วเนี่ย จากแต้ม 1,312 จะขึ้นเป็นเท่าไหร่
อธิบายเพิ่มเติมสำหรับคนที่ไม่รู้จักโหมด COV นะครับโหมด COV โหมด COV โหมด COV ก็คือโหมดที่ใช้ในการเก็บเม็ดนะครับ ต้อง rank Conqueror ขึ้นไปถึงจะเล่นโหมดนี้ได้ครับผม
แล้วก็โหมดนี้นะครับ หาห้องยังนานตอนนี้ 5 นาทีครึ่งแล้ว <laughs> แต่ถ้าคุณเล่น roam นะครับ คุณจะหาห้องภายในไม่กี่วินาที แต่ถ้าคุณเลือก carry แล้วก็ mage แล้วก็ <laughs> เกือบ 6 นาทีคุณแม่ค่ะ
main roam ถูกใจสิ่งนี้
เปิดประเดิมเกมแรกด้วยคุณแม่ เอ๋อิลูเมียค่ะ แล้วสำหรับใครต้องการจะเติมเกมนะครับ
แคบ
ก็นี่เลยเพจพ่อมด
แคบ
Clever Pay ครับผมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใช้แค่
แคบ แคบ
Open ID เท่านั้น
แคบ
จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ
แคบ
ถูกกว่าเติมเองแบบ 100%
แคบ
สวัสดีครับคุณทาบาลครับผมยอนนะครับผมเทพยอนครับเทพไม่รวมกลุ่มครับเทพไม่รวมจูด
แล้วขอประทานโทษคุณพวกเธอนะครับคือเป็นอะไรกับ
ผมไปแล้วครับพี่บ๊ายบาย
carry ผมครับผม
เอ๊ะ
พวกคุณยัด carry ผมยัดป้อมสองเลยนะ
นี่หาเจ๊จ้า
โหดไปเปล่า
ขอประทานโทษนะครับคุณเมดป้อมแตกไปแล้วคุณมาหาซิแตกอะไร
เมื่อกี้มีสายมาบอกว่า ลิงเลือดน้อยก็ผ่าไปเลยสิจ๊ะ
เฮ้ยเจี๊ยกไปละ
เรียบร้อย
กะไว้แล้วเจียวไอ้โบหน้าเซเว่นต้องเป็นสายตำรวจ
และเกมนี้ฝ่ายตรงข้ามมีฉี
จ้ามาเจอเป้า
ผมรู้สึกทำใจไม่ได้ที่ต้องมาจัดการลูกรักตัวเองขอโทษนะฉี
จ้า พอจำเป็นเนอะ
โถทีกับเมนคนอื่นนี่ไม่เห็นสงสารอย่างนี้เลยนะพ่อคุณ
ก็เมนคนอื่นมีไว้ให้แกงเมนตัวเองมีไว้ให้รักไงแล้ว
ยืนซูมตึงๆล่ะ
เอา
ก็ลงไปนอนตึงๆ
สวัสดีครับคุณทูเลน วันนี้เรามาล่าอะไรกันครับ
สวัสดีครับคุณเอวันนี้เรามาล่าหมาในกันครับ
และสุดท้ายเกมแรกก็สามารถชนะมาได้แบบสวยงามจัด
ก็เกมต่อไปเลยสิครับคุณพี่
และเกมนี้ผมเล่นน้องฉีแต่เอ๊ะมันรู้สึกแหลกแบบแหลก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 เห็นไหมทุกคนมันแหลกมากเลย
ก็ลำเลยสิคะ
เริ่มมีลางสังหรณ์ที่จะไม่ดีแล้วรอเลี้ยว
ลำ
คือ
The World หยุดเวลา
ตายเลย
โถแม่คุณรอเรียกความรู้สึกกระชาเกิน
แล้วก็เป็นไปตามคาดเกม
ดึงวิญญาณ
เลยค่ะ
นี้ยังแหลกเลยแหลกชนิดที่ว่าเดินเอาหน้าไถกำแพงอะ
ลำเลยค่ะโอ๊ย ลำค่ะลำแหลกแหลกลำแหลกแหลกโอ้
โอ้เตรียมตัวเลยจบเกมที่ตูโดน
ลำแหลกแหลกค่ะ
report แน่นอนสกอร์คือ 2-6-1
ถ้าโดน report นี่คือจบเลยนะเพราะว่าถ้าคะแนนความประพฤติต่ำกว่า 97 คือไม่สามารถเล่นโหมด COV ได้
และสุดท้ายก็แพ้แบบ easy ขอโทษจริงๆเพื่อน อยู่ๆ Wi-Fi เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจแบบ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆเพื่อนขอโทษ
แล้วสรุปผลเป็นไงโดน report ปะเนี่ย
จะไปเหลืออะไรเล่า-6แบบตึงๆโอ้โหแม่จ๋า
ต้องไปเล่นโหมดจัดอันดับหรือไม่ก็โหมดธรรมดาเพื่อทำการเพิ่มคะแนนความประพฤติให้ได้ถึง 98 ถึงจะกลับไปเล่นโหมด COV ได้
โถชีวิต
และหลังจากนี้ก็ต้องเล่นอีก4ตาเพื่อแก้แบนเพื่อจะกลับ
ไปเล่น COV โอ้โห เจ็บจี๊ดไปยังสวง
โถมีไว้ให้ลิงถือ
เดี๋ยวนะเห็นแต่ลิงฝ่ายตรงข้ามถือคลีอ่ะ
ดูคลิของจีนตีไม่แตก
คนปกติทั่วไปเขาอาจจะล็อก carry แต่โทษทีผมล็อก
เดี๋ยวก่อนค่ะ
support
เฮ้ยไปละ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้อะไรร้องวะ
เดี๋ยวนะทำไมเมื่อกี้ได้ยินเสียงโทรศัพท์มันลวนวะ
ให้จ
โอ้โหไมู่น่ารอดแล้วกู
ดให้จูดอลัมให้อลัมกดจิ้มจูด
ปฏิบัติการรอเอลสู่มาวางแถบพี่ก็จะแมะเข้าให
แมปมันมืดมืดเว้ย โอ้ชัดเจนแล้วล่ะดอก้นี้โอ้โห
เรียบร้อย
ดีนะกูวางแถบแล้วเห็นเนี่ยโอ้แย่แย่
เดี๋ยวนะคุณพี่ก็สีม่องเทศด้วยการมาวางแถบนี่แหละ
และเกมนี้ที่ผมตัดสินใจหยิบอารัมมาก็เพราะเนี่ยแหละไอ้เศษที่ซื้อตัวเนี้ยล็อกขาป้อมไปเลยจ้าล้านช็อตเพื่อนแบบตึงๆ
เจ็บไปหมดเลย ปาดันเซ็ต จูหูเกิดไวๆนะลมแบกทีมด้วย
มาเอา God Slayer เดี๋
มาแล้วค่ะมาช่วยเอาก่อนไง
ยว พวกคุณไม่ใช่ทีมผมครับผมไม่ได้ชวนพวกคุณแต่ก็ไม่เป็นไรขอกอดหน่อย
นี่ไงคะ เดี๋ยว โอ้ย ก็เจอ
สวยงาม
แหมเตงก็เตงชวนว่ามาเขาก็ไม่อยากให้เตงเสียน้ำใจอ่ะ
มั่นใจนะว่าเขาชวนเธอเขาไม่ได้เรียกหมามากินข้าวใช่ไหม
โอ้โหแกหยุดดิแกจะแหลงเพื่อ
สุดท้ายแล้วก็สามารถชนะได้แบบสวยงาม แล้วก็ต้องเหลือเล่นอีก3ตาเพื่อปลดแบนโอ้ยชีวิต
โอ้โหเป็นช่องที่ลันทดลันทด
แล้วหลังจากที่ปลดแบนเรียบร้อยกลับมาเล่น COV ก็เล่นน้องมิโกเทวนาสิครับ
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
สรุปเพื่อนข้างๆหายไปหมดเลย
หายไปได้ก็ดีความลับกับมันเยอะเยอะ
เกมนี้โดนโถมหนักมากดีนะที่มีเลสเตอร์มาคอยช่วยเหลือไม่งั้นแย่
กลับบ้านก่อนนะ
เปิดติดโทใครมันบังอาจกล้ายิงเพื่อนรักของฉันเอลสุมึง
เอ๊ะ สวัสดีครับน้อง เนี่ย เนี่ย ได้แข็งกลัว
นี่ก็ยิงเพื่อนเราเหรอนาย
จะวัดกับพี่เหรอ ถ้าเราบอกว่าเราเล็งคลิปนายจะเชื่อเราเปล่า
กบหลังไปแล้วโอ้โห
carry มันก็ต้องชน carry จริงไหมเอลสุมาได้ข่าวว่า top tier rank S เหรอ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ย เลนเอส เลียนกูเป็นอะไรเนี่ย
คายลิ้นออกก่อนไหม
อลิสหนูลูกหนูคายเสียงออกก่อนไหมลูก
เกมนี้ค่าไม่เยอะหรอกครับแต่เน้นทำป้อมอย่างเดียวอ้าวสวยเพื่อโอ้โห
นี่ไงนี่จ้า
ยังจะยิงโดนอีกเนาะ
จริงๆเมื่อกี้เล็งคลิปนะ เล็งคลิปแบบเล็งคลิปจริงๆอ่ะ
แล้วก็เป็นทีมพวกผมที่ได้
อย่านะ
God Slayer แบบ
อย่า
อ้าวคนเก่าคุณเดิมเอลสู
อย่านะ อย่า
เจ้าพวกหมาหมู่
เขาไม่ได้เรียกว่าหมาหมู่เขาเรียกว่าพลังมิตรกวน
มิตรภาพ
มิตรภาพ
สุดท้ายแล้วเกมนี้ก็สามารถชนะมาได้แบบสวยงามจัด
เกมต่อปุย
ขอเชิญพบกับยอดนักซูมลากหัวแบบคมๆ
คีบยืนตีกันอยู่เฉยๆมันยิงไม่โดนคิดดูคมขนาดไหน
สกอร์ตอนนี้คือค่า 0ตาย 4 จังหวะนี้ต้องรีบหา kill หรือไม่ก็ assist ด่วนเลยไม่งั้นโดน report
ได้ ยิงค่ะ ยิงยิงยิง ไอ้ ไปแล้วไปยิงเนี่ยจ้า
ดู
จบ
คาเฟนี่ขอเหรอลูกเดี๋ยวพี่โดน report นี่ไงตัวที่หนึ่งเฮ้ย
การเล่นครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อชนะแต่เล่นเพื่อไม่ให้โดน report
เราต้องรีบทำผลงานถ้าไม่รีบแล้วก็
แย่แน่นอนซูมแบบระยะ2 มิล
เฮ้ยอย่างน้อยก็2 kill แล้วเว้ย
โถชีวิตอนาถาอนาถา
โป้งเหน่งโป้งเหน่ง
แต่สุดท้ายก็สามารถชนะมาได้แบบบุด
วีดบุดบิด score kill มีแค่2ตัวนั่นแหละเฮ้ยหวานเจี๊ยบ
เกมต่อไปขอเชิญพบกับนอนทรอนอันนี้น่าจะก่อนโดนปรับนะเนี่ย
นี่มีเรื่องตลกเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องที่ฮามาก
ยิงแล้วก็ชนะ
โอ้คุณพี่ก็เร็วเกิน
เกมต่อไปขอเชิญพบกับนกสังขังซาต้า
มี trick ในการเล่นตัวนี้ไหมครับ
อ๋อแน่นอนว่ามีอยู่แล้วครับผม trick ในการเล่นซาต้าอันดับแรกนะครับก็คือ
เดี๋ยว
บินอีกรอบนะครับ
เดี๋ยวซาต้าเราเพื่อน
บินบิน
เราเพื่อนกันไงซาต้า
บิน
จบเกมนี้กินส้มตำกันเป้า
บิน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 และก็แพ้
ว่าไว้แล้วเชียร์ทำไมซื้อหวยไม่ถูกแบบนี้วะ
ได้เวลามหาเทพออกโรงดึงวิญญาณและก็แพ้อยู่ดี
เอาละสิเริ่มไหลเป็นน้ำ
งั้นต้องได้เวลาของเมปากแซบคลิกซี่ก็ยังแพ้อยู่ดี โอ้ย
โอ้ย
ถึงขั้นร้องโอ้ยแล้วล่าสุด
ทอนอีกหนึ่งรอบแพ้อีกหนึ่งรอบ
เดี๋ยวมันเริ่มไม่ใช่แล้วนะเฮ้ย
งั้นต้องเจอนี่อาดู <sighs> เป็นธรรมดาของชีวิตแหละครับบางวันก็ต้องมีวันที่ดีดีบางวันก็มีวันที่แย่แย่แต่สำหรับ3วันที่ผมมาราธอนเนี่ย <laughs> ก็คือโหมด COV นะครับวันปกติจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเขาจะเปิดให้เล่นตอน1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเท่านั้นครับผมรวมๆแล้ว1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนี่ก็ประมาณ2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืนประมาณ5ชั่วโมงต่อวันครับผม5ชั่วโมงต่อวันก็คือคูณ3เข้าไป3วันก็จะเป็น15ชั่วโมง <laughs> จากแต้ม 1,312 เป็น 1,251 <laughs> ก็โทษอะไรใครไม่ได้ครับก็โทษผมเองที่แบบเน็ตกระตุกเน็ตนั่นเน็ตนี่ก็คือ Wi-Fi เน่าผมก็ต้องไปสมัครเน็ตรายวันแบบไม่ลด speed <laughs> ก็คือบางวันอ่ะวันที่ดีก็คือดีสุดๆสุดๆเล่นยังไงก็ชนะบางวันวันที่แย่เล่นยังไง ก็แพ้ โลกมักจะมีทั้งใจดีและก็ใจร้ายกับเราครับผมสำหรับบางคนโลกเขาก็ใจดีซะเหลือเกินแทบไม่มีอุปสรรคอะไรเลยแต่สำหรับบางคนเช่นผมโลกก็ใจร้ายกับเรามากๆแต่รวมๆแล้วชีวิตนั่นแหละฮะมันต้องเป็นสีสันมีทั้งดีมีทั้งร้าย <laughs> ปะปนกันไปครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ <laughs> ดูมาถึงจุดนี้นะครับรักทุกคนมากๆนะครับอย่าลืมพักผ่อนนะครับช่วงนี้เปิดเทอมแล้วนี่ ช่วงนี้เปิดเทอมแล้ววัยเรียนเป็นวัยที่สนุกที่สุดแล้วครับผมเชื่อผมไม่งั้นก็ต้องมาทนทุกข์ลำบากตากตำแบบผมนี่โธ่ ชีวิตหลังจากนี้ก็ขอให้โลกใจดีกับทุกคนนะครับผมสวัสดีครับขอให้โลกใจดีกับคุณนะครับ ผมโอเค ผมโอเค
ผมโอเค